ศึกประชันฝ่ายการตอบโต้ในไร่ เจอกันอีกครั้งจนได้นะเหล่าทหารรับจ้าง อีเวนต์ศึกประชันฝ่ายใหม่กำลังจะเปิดให้เล่นใน Arena Breakout ขอแนะนำการตอบโต้ในไร่ กติกาการเข้าร่วมมีอะไรบ้าง คาโมนาจะเปลี่ยนไปอย่างไรในช่วงอีเวนต์ เราจะพูดถึงเรื่องนั้น รวมถึงเรื่องอื่นๆกันในวิดีโอวันนี้ กติกาศึกนี้จะคล้ายกับการเผชิญหน้าในไร่จากซีซั่นที่แล้ว เลือกโหมดใหม่ และเลือกว่าจะเข้าร่วมฝ่ายโคลัมหรือเทวิล่าคุณจะต้องมีอุปกรณ์มูลค่า สองหมื่น เพื่อเข้าร่วม การบุกจะเกิดขึ้นที่ใจกลางไร่ โดยมีสะพานชำรุดแบ่งแผนที่ออกเป็นสองฝั่งได้แก่ ฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก และจะมีฝ่ายประจำอยู่ แต่ละฝ่ายจะมีผู้เล่น แปด คนและบอท สิบสอง คน หากฝ่ายใดมีบอทเหลือน้อยกว่า สิบสอง คน จะมีบอทเกิดใหม่ทุก สอง นาที สูงสุด สี่ คน และเข้าร่วมการต่อสู้ นอกจากนี้บอสของทั้งสองฝ่ายจะปรากฏตัวหลังเข้าสู่การบุก หนึ่งถึงสาม นาทีเท่านั้น ในโหมดการตอบโต้ในไร่ผู้เล่นจะต้องกำจัดฝ่ายศัตรูเพื่อคว้าชัยชนะ กำจัดบอทเพื่อรับหนึ่งคะแนน กำจัดผู้เล่นเพื่อรับสามคะแนน หรือกำจัดบอสเพื่อรับสิบคะแนน เมื่อผ่านไปสิบนาที การกำจัดแต่ละครั้งจะให้คะแนนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จึงเป็นเวลาแห่งการพลิกเกม ด้วยการต่อสู้ที่ดุเดือด ฝ่ายใดที่ได้ห้าสิบคะแนนก่อน จะเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายผู้ชนะจะได้กำลังเสริมที่ถูกส่งเข้าไปช่วยกวาดล้างผู้แพ้ ที่จะต้องหนีและถอยกลับไปที่จุดถอนกำลังหากเวลาผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วยังไม่มีผู้ชนะ จะถือว่าฝ่ายที่มีคะแนนสูงกว่าเป็นผู้ชนะ แต่หากคะแนนเสมอกัน จะยึดผู้ที่ได้คะแนนก่อนเป็นผู้ชนะ จุดถอนกำลังจะเปิดใช้งานหลังจากที่มีการประกาศฝ่ายผู้ชนะเท่านั้น ฝ่ายผู้ชนะจะได้จุดถอนกำลังที่อยู่ตรงกลางของแผนที่ โดยผู้แพ้จะได้จุดถอนกำลังแบบไม่มีเป้ ทรัพย์สินและรางวัล สามารถหาทรัพย์สินได้จากแหล่งยุทธภัณฑ์บางจุดบนแผนที่ซึ่งจะไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่โมเตลด้านในได้ airdrop ขนาดใหญ่ที่สามารถค้นได้จากสามด้าน จะ drop ลงมาหลังเข้าสู่การบุก สาม นาที ด้านในจะมียุทธภัณฑ์ที่หลากหลายบรรจุอยู่ ส่วน airdrop ขนาดเล็กกว่าอีกสองชิ้น จะ drop หลังเวลาผ่านไป หก นาที เมื่อกำจัดบอสแล้ว กล่อง airdrop ขนาดใหญ่จะ drop ลงมาเพิ่ม นอกจากนี้หลังจากที่ทีมหนึ่งสะสมคะแนนครบ สามสิบ คะแนน airdrop ขนาดใหญ่อีกชิ้นจะ drop ลงมาผู้เล่นสามารถดูคะแนนและผลการแข่งได้ในเมนูอีเวนต์ ผู้เล่นยังสามารถรับรางวัลสกุลเงินฝ่ายได้ที่นี่ การตอบโต้ในไร่ก็มีเพียงเท่านี้ ไม่ว่าคุณจะเลือกข้างไหน เราก็ขอให้คุณโชคดี